ด่วนอายัดศพแตงโมนิดายกเลิกงานฌาปนกิจไม่มีกำหนด กรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาหลังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งทางครอบครัวและเพื่อนๆคนบันเทิงได้จัดพิธีอาลัยไว้ให้กับดาราสาวตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 มีนาคม ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ เกี่ยวกับเรื่องนี้คืบหน้าล่าสุดมีรายงานว่าได้ยกเลิกพิธีฌาปนกิจศพแตงโมที่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 14 มีนานี้ออกไปก่อนเพจ Facebook สรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าวเปิดเผยว่าขออายัดศพครับด่วนแม่ดาราสาวแตงโมนิดาให้ทนายประสานตำรวจขออายัดศพลูกสาวเพื่อส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนายกฤษณะศรีบุญเรืองพิมพ์ทนายแม่แตงโมเปิดเผยความคืบหน้าการคลี่คลายคดีการเสียชีวิตปริศนาของดาราสาวแตงโมนิดาว่าเช้านี้คุณแม่ของน้องแตงโมได้ประสานให้ตนไปแจ้งกับตำรวจขออายัดศพโดยในเวลา 13.00 น.ตนจะนำเอกสารไปยื่นที่ตำรวจภูธรภาค 1เพื่อขออายัดศพไปส่งตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเพราะครอบครัวยังคาใจร่องรอยบาดแผลที่ปรากฏและข้อสงสัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตการอายัดศพครั้งนี้จะทำให้การเผาศพวันที่ 14 มีนาที่เลื่อนออกไปและนี่ก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ